เป็นในบ่อ แบบนี้เลยเหรอ
เป็นบ่อแบบนี้เปล่า
แล้วมีบ้าน มีบ้านอยู่ในบ่อ
เนี่ยที่นี่อะ
แล้วพญานาคพันเสา
อืม
เลื้อยพันเสา เสาบ้านเนี่ยเสาบ้านอย่างนี้แหละ
ก็นี่ก็ทางกันก็ที่นี่แหละ
อ่ะหนู แต่หนูก็ไปดูแก้วพญานาคที่หน้าพระที่เฮียให้บูชาไว้ แต่น้ำมันแห้ง แต่ในฝันน่ะน้ำมันเต็มบ่อ
ครับ
ก็เลยว่ามันก็อาจจะมีอะไรดลใจ แล้วก็ให้มา
ใช่ก็น่าอย่าไปเล่นเนาะ
ให้เจอ
แบบนี้ว่าที่หวัน
อ๋อเลื่อยตรงไหนมันข้างหน้าโน้นเหรอ
หน้า
ครับด้านหน้านะ
นั่นน่ะ
อ๋อ
ถอยรถออกไปแล้วครับจะกลับแล้ว
อ๋อครับ
พอดีผมเอ๊ะมาเนี่ยมาเห็นเฮ้ยเฮียนั่นไง
แล้วแกท้าย
บางบางทีเร็วมากอ่ะ
ครับ
นะนั่นนั่น
แกแกท้ายข้างล่างเป็นเงาขึ้นเป็นสีเขียวเลยนะเป็นหัวเป็นเสียนเลยนะข้างล่างใต้ต้นแกท้ายไม่มีเงานะ
อ๋อครับ บางทีเขาเลื่อยเร็ว
เร็วเร็ว
เขาไม่ค่อยให้ถ่ายก็ นานๆจะถ่ายได้
ก็ขึ้นมารอบแรกผมถ่ายไม่ทัน ผมก็อธิษฐานจิตเออถ้าไอ้นี่อยากชมบารมีอีกสักรอบครั้งหนึ่ง
ครับ
อ่าท่านก็ขึ้นมา ก็เลยถ่ายไว้ได้แป๊บเดียว
ครั้งแรกแกขึ้นมาแล้ว
ก็คือเห็นกันหมดแหละ
เราแกออกแล้วแกบอกเฮ้ยถอยรถรถรถขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วถึงแกก็ชมบารมีครั้งก็ขึ้นมาแล้วแต่ท้ายไม่ทันแกตกใจอะแกตกใจคนลุกเวทเลยแกท้ายนิดเดียว
ครับ เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ได้ได้ครับ เอาเลยครับ